วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐาน พต หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับประถมศึกษา การประโยคขอร้อง ออกคำสั่ง และขอโทษ วัตถุประสงค์การเรียนรู้ นักศึกษาเข้าใจโครงสร้างประโยคขอร้อง ออกคำสั่ง และขอโทษใช้ภาษาอังกฤษแสดงความสุภาพ และเหมาะสมในสถานการณ์ต่างๆ ฝึกการสนทนาในชีวิตประจำวัน ประโยคขอร้อง request คำขอร้องทั่วไป ดังนี้ หนึ่ง Can you please สอง Could you สาม Would you mind ตัวอย่าง หนึ่ง Can you please help me สอง Could you open the window, please? ประโยคออกคำสั่ง commands โครงสร้างใช้คำกริยา verb ขึ้นต้นประโยค ตัวอย่าง หนึ่ง Get down, please สอง Be quiet สาม Don't run in the classroom. ความแตกต่างระหว่างขอร้องกับออกคำสั่ง ตัวอย่างคำขอร้องใช้คำสุภาพ เช่น please คำสั่ง ไม่มีคำว่า please คำขอร้องใช้ในสถานการณ์คำสั่งทั่วไป ตัวอย่าง Can you help me ขอร้อง Help me now คำสั่ง ประโยคขอโทษ apologies คำขอโทษทั่วไป I'm sorry I apologize for please forgive me ตัวอย่าง I'm sorry for being late. I apologize for the mistake. การตอบรับคำขอโทษ Responses to apologies คำตอบที่สุภาพ That's okay, no problem, don't worry about it ตัวอย่างสถานการณ์ เพื่อนทำสมุดเลอะ I'm sorry, that's okay. สรุป คำขอร้องคำสั่ง คำขอโทษ คำขอร้องสุภาพ ใช้ please คำสั่งสั้นและตรงประเด็น คำขอโทษ ใช้ I'm sorry, I apologize. วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับประถมศึกษา หัวข้อที่สอง เรื่องการออกคำสั่งและการตอบรับ วัตถุประสงค์การเรียนรู้นักศึกษาสามารถเข้าใจและใช้คำสั่งง่ายๆ ในภาษาอังกฤษได้ นักศึกษาสามารถตอบรับคำสั่งด้วยคำตอบที่เหมาะสม นักศึกษามีความมั่นใจในการใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน คำสั่งพื้นฐาน Basic Commands ตัวอย่างคำสั่ง Stand up ลุกขึ้น Sit down นั่งลง Be quiet เงียบหน่อย Open your book เปิดหนังสือของคุณ Close the door ปิดประตู การตอบรับคำสั่ง Responding to commands ตัวอย่างการตอบรับ Yes teacher ค่ะคุณครู หรือครับ คุณครู เค ได้เลย Sure ได้แน่นอน Doing it กำลังทำอยู่ค่ะ หรือกำลังทำอยู่ครับ สรุปบทเรียนคำสั่ง Basic Commands ช่วยให้การสื่อสารง่ายขึ้นการตอบรับ Responding to commands เป็นการแสดงความสุภาพและให้ความร่วมมือนักศึกษาควรฝึกใช้คำสั่งและตอบรับในชีวิตประจำวันให้บ่อยๆ วิชาภาษาอังกฤษพื้นฐานระดับประถมศึกษา หัวข้อที่ สาม เรื่องการขอโทษและการตอบรับ Saying sorry and responding เป้าหมายการเรียนรู้ Objective นักศึกษาสามารถพูดคำขอโทษในสถานการณ์ต่างได้ นักศึกษาสามารถตอบรับคำขอโทษอย่างเหมาะสม คำศัพท์สำคัญ Key vocabulary Sorry คือขอโทษ Excuse me คือขอโทษ ใช้เพื่อขออนุญาต Forgive me คือ โปรดให้อภัย It's okay คือไม่เป็นไร No problem คือ ไม่มีปัญหา That's alright คือไม่เป็นอะไร ตัวอย่างประโยคการขอโทษ Saying sorry มี I'm sorry for being late คือฉันขอโทษที่มาสาย Excuse me, can I pass through คือขอโทษนะ ขอทางหน่อยได้ไหม Forgive me, I didn't mean to hurt you คือโปรดให้อภัยฉัน ฉันไม่ได้ตั้งใจทำให้คุณเจ็บ I'm sorry for breaking my promise คือผมขอโทษที่ทำผิดสัญญา I'm sorry for forgetting about our anniversary คือผมขอโทษที่ลืมวันครบรอบของเรา I'm sorry for forgetting about your birthday คือผมขอโทษที่ลืมวันเกิดของคุณ I'm sorry for being irritated with you คือลูกขอโทษที่โกรธพ่อแม่ I'm sorry I couldn't spend a lot of time with you คือพ่อขอโทษที่ไม่มีเวลามากให้กับลูก I'm sorry for breaking my promise คือพ่อขอโทษที่ทำผิดสัญญากับลูก I'm sorry for scolding me. I love you, son. คือพ่อขอโทษที่เคยดุลูกมาก พ่อรักลูก ตัวอย่างการตอบรับคำขอโทษ responding มีดังนี้ It's okay, don't worry คือไม่เป็นไร อย่ากังวลเลย No problem คือไม่มีปัญหา That's alright, I understand คือไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ บทสนทนาการขอโทษและการตอบรับตัวอย่าง Situation หนึ่ง Accidentally stepping on someone's foot กล่าวขอโทษ I'm so sorry B กล่าวตอบรับ That's okay. Be careful next time ตัวอย่าง Situation สอง Asking for permission to interrupt กล่าวขอโทษ กล่าวขอโทษ Excuse me, may I ask a question? B กล่าวตอบรับ Sure, go ahead. สรุป Key Points การขอโทษแสดงถึงความรับผิดชอบ การตอบรับแสดงถึงความเข้าใจและให้อภัย การใช้คำง่ายๆ อย่าง sorry หรือ It's okay ช่วยให้สื่อสารได้ง่ายขึ้น กิจกรรมหัวข้อที่หนึ่ง ประโยคขอร้องออกคำสั่งและขอโทษให้นักศึกษา ยกตัวอย่างบทสนทนาเกี่ยวกับพูดคำขอร้องออกคำสั่ง ขอโทษมาคนละห้าบทสนทนาตัวอย่าง A Could you help me with this book? B Sure, no problem.
กิจกรรมหัวข้อที่ สอง ประโยคการออกคำสั่งและการตอบรับ ให้นักศึกษาแสดงบทบาทสมมุติ role play นักศึกษาจับคู่คนหนึ่งออกคำสั่ง เช่น Open your book อีกคนตอบรับ และปฏิบัติตามแสดงบทบาทสมมุติคู่ละสองคำสั่ง กิจกรรม หัวข้อที่ สาม การขอโทษและการตอบรับ Saying sorry and responding ให้นักศึกษา ยกตัวอย่างบทสนทนาเกี่ยวกับการขอโทษและการตอบรับมาคนละสามบทสนทนาตัวอย่าง Situation หนึ่ง Accidentally stepping on someone's foot. I'm so sorry. B. That's okay. Be careful next time. กิจกรรมที่ หนึ่ง และกิจกรรมที่ สาม ให้นักศึกษานำมาส่งในสัปดาห์ต่อไป ส่วนกิจกรรมที่ สอง แสดงบทบาทสมมุติในห้องเรียน โดยการจับคู่กับเพื่อนออกมาแสดงหน้าห้องเรียน See you next week. พบกันสัปดาห์หน้าค่ะ